สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับคุณครูเอ็มนะครับในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอยู่กันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับซึ่งเรื่องที่คุณครูจะมาสอนในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมารยาทในการสนทนาหรือการพูดนั่นเองนะครับถ้าเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ การสนทนานะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับนักเรียนในสังคมโดยการสนทนาที่ดีจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีเพลิดเพลินแล้วก็เป็นประโยชน์นั่นเองเนื่องจากจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดทัศนคติต่างๆและยังถือได้ว่าการสนทนามีส่วนช่วยในการพัฒนาการตอบการตอบสนองหรือการพัฒนาตนเองและสังคมอีกด้วยนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักการสนทนาเนี่ยมีหลักสำคัญอะไรบ้างนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีลักษณะที่พร้อมที่จะพูดคุยกับผู้อื่นนะครับคือสิ่งสำคัญเลยเราต้องทำไมครับยิ้มแย้มแจ่มใสและไม่ทำหน้าบูดบึ้งนะครับใช่ไหมครับนักเรียนเพราะว่าอะไรถ้าเราไปคุยกับคนอื่นแล้วคนอื่นทำไมครับทำสีหน้าหรือแสดงท่าทางอารมณ์ที่ทำไมครับที่ไม่ดีกับเราเราอยากจะสนทนาด้วยไหมอ่าเราก็ไม่อยากสนทนาด้วยใช่ไหมครับหากการสนทนานั้นเป็นเรื่องที่เราไม่ถูกใจเราก็ไม่ควรแสดงสีหน้าอาการไม่พอใจแต่เราควรปรับตัวเข้าหาคู่สนทนาของเราเราควรทำไมครับฟังคนอื่นพูดให้มากแต่ก็อย่าเงียบจนมากเกินไปนะครับพูดสอดแทรกบ้างในบางประเด็นที่อีกฝ่ายอาจจะต้องการความต้องการอะไรครับต้องการความคิดเห็นแต่อย่าโต้แย้งทันทีเวลาสนทนานะครับอย่าออกท่าทางมากจนเกินไปหรือน้ำเสียงควรจะเหมาะสมไม่ดังหรือเบาจนเกินไปและสิ่งสำคัญเลยนะครับนักเรียนต้องใช้คำสุภาพและไม่หยาบคายนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับนักเรียนในการสนทนากับผู้อื่นผู้ที่จะได้รับความนิยมชมชอบในการสนทนามักจะมีบุคลิกท่าทางสนุกสนานมีการยกตัวอย่างประกอบให้ผู้ที่ร่วมสนทนาด้วยเห็นภาพตามและไม่รู้สึกเบื่อหน่าย เราอย่าพูดเฉพาะเรื่องของตนเองนะครับนักเรียน อย่าเปลี่ยนหัวข้อสนทนาในขณะที่ผู้อื่นกำลังคุยกันยังไม่จบ หรือจงคิดก่อนพูด อันนี้สำคัญมากเลยนะครับนักเรียน เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราพูดออกไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถแก้ไขคำพูดของตัวเองได้นะครับ ที่เรามาดูนะครับ กิจกรรมว่าสิ่งที่ครูจะถามนักเรียนนั้น เหมาะที่จะสนทนากับใครมากที่สุดใช่ไหมครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับนักเรียนอ่ะเรียนเห็นคำพูดนี้ไหมครับคำพูดนี้คือคำว่าอะไรครับ หยิบผ้าเช็ดปากให้หน่อยสิจ๊ะคำพูดนี้เราควรใช้คำพูดสนทนานี้กับใครครับนักเรียนอ่าช่วยกันตอบสิครับ ตอบได้ไหมครับนักเรียน แต่ดูจากช้อยแล้วมีอะไรบ้างครับ ผู้อะไรครับ ผู้อาวุโส ผู้น้อยกว่าเรา พระสงฆ์ ครูอาจารย์ เราควรใช้คำว่าหยิบผ้าเช็ดปากให้หน่อยสิจ๊ะ กับใครครับอ่าผู้น้อยกว่าเรานั่นเองใช่ไหมครับนักเรียนต่อไปนะครับ ตัวอย่างต่อไป นมัสการค่ะโหอันนี้ชัดเจนมากเลยคำว่านมัสการค่ะ เราใช้กับใครครับอ่าใช้กับพระสงฆ์ใช่ไหมครับอ่าเก่งมากเรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับคำนี้คือคำว่า ผมลบกระดานให้นะครับอ่าอันนี้ครูเชื่อว่าตอบได้อยู่แล้วใช่ไหมครับนักเรียน ผมลบกระดานให้นะครับ เป็นการพูดกับใครครับนักเรียนอ่ากับครูอาจารย์นั่นเองใช่ไหมครับ เก่งมากเลยอ่ะมีอีกครับ ยินดีต้อนรับค่ะท่านอ่าอันนี้ใครดีนะ ยินดีต้อนรับค่ะท่าน ผู้ที่น้อยกว่าไหม หรือพระสงฆ์หรือครูอาจารย์ หรือผู้อาวุโส ตอบใครดีครับนักเรียนอ่าตอบผู้อาวุโสนั่นเองนะครับ เก่งมากอ่ะทีนี้ครับเรามาช่วยกันสรุปความรู้ที่เราได้รับในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสนทนานะครับ การสนทนาเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในสังคมเลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับเรียนเพราะปกติแล้วเราใช้การสนทนาหรือการพูดนะเป็นการติดต่อสื่อสารในการเอ่อจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับสองการสนทนาที่ดีนะครับจะต้องทำให้เกิดความรู้สึกที่ดีต่อกันเพลิดเพลินและเป็นประโยชน์ในวงสนทนาเนื่องจากอะไรครับจะได้ทำการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดและทัศนคติต่างๆต่อกันนั่นเอง ต่อไปนะครับสามการสนทนามีส่วนช่วยในการพัฒนาสังคมนั่นเองนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ การมอบหมายงานของคุณครูนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับทำแบบทดสอบ Google Form นะครับ โดยคุณครูจะนำลิงก์แบบทดสอบนี้นะครับ ลงไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับ นักเรียนเหมือนกับทุกครั้งที่เราเคยทำนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนจบในวันนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็อย่าลืมทำแบบทดสอบส่งคุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ